เพื่อนไม่อยู่สักคนครับเอาด้านบนก็ได้ ก็วันก่อนเล่นเล่นอีกแล้วนะ <laughs> เล่นเมโน่แล้วครับไม่เล่นดัสเซิลละชนะสองตาเลยเมโน่แม่งเก่งมากเก่งจริงอะ ได้ทั้ง damage ได้ทั้งแบบ slow เพื่อนอะไร teamfight มันทะลุ บี เค บี นะครับความเก่ง ได้หนึ่งตัว บัตกิเนตบัตกิเนต เฮ้ยบล็อกจนตาย บล็อกจนตายเชี่ยอย่างเอาอย่างเอา ช่วยเพื่อนครับ ทำให้ได้ ตายแล้ว ตอดยับครับตอดยับจริงๆว่าจะซื้อหน้ากากนี้มาก่อนครับแต่ว่า mana เราหมดแล้วเนาะ support ก็ซื้อของอย่างอื่นมาดีกว่าครับซื้อเป็น Clarity กับ Mango มาก่อนเลยนะจะได้มี mana ใช้ครับ Mango หมดแล้วเนาะ ชีฟก็เดี๋ยวปล่อยให้ลูน่าเรา ที พี มาเอานะครับ ผมวิ่งไปดัก แอล ซี ก่อนเลย เผื่อมันในนี้ เรียบร้อย <laughs> เซฟจัด <laughs> ตอนนี้อยากลงอ่ะขอชนะได้ปะเราเนี้ย ก็ขอไปเช็คฝั่งตัวเองหน่อยนะครับ ดึงดึงครึ่งกองน่าจะได้ครับอันนี้ โอเคได้สองตัว <laughs> โอเคโอเค เขาจะเอาบาวตี้เราแน่เลย ไม่ขึ้นไปนะครับขึ้นไปเดี๋ยวโดนโดนไอ้ที่ไอ้นี่อัดฮะ เรียบร้อยเฮ้ย ไม่เครียโอ้โหบักวิชั่นไว้ด้านบนในสัตว์เอ้ย อ่าแทงโก้ น่าจะปักวิชั่นไว้ไว้ด้านบนป่ะผมคิดว่านะ ไม่งั้นจะกดสองแล้วหันไปตีหรือวะ บ่ได้ตายเลยครับ สวย ชื่อดุว่ะ Disruptor แม่งดุจริงว่ะ ของจริงว่ะ นี่คือผมไม่ได้เล่นบ่อยนะครับ Disruptor ไม่ได้เล่นเก่งเลยด้วยซ้ำครับ ใช้พลังฮีโร่ล้วนๆเลย มาก่อนวอร์ดไว้ไหมเนี่ย ฝั่งนี้วะ โอเคบล็อก creep ได้นิดหน่อยเนาะบล็อก creep ให้เพื่อนหน่อยนะ โอเคบล็อก creep ไว้ เอ่อ clarity สักอันนะครับน่าจะดีตอนนี้ไม่มี warp ครับซื้อ warp มาด้วยลืมแล้ว น่าจะดึงครึ่งกองเหมือนเดิมครับ creep ตีไกลนะน่าจะดึงครึ่งกองง่ายกว่าเลย โอเค แหม พออัดคลิปแล้วกลัวกลัวจะดึงไม่โดน <laughs> ครึ่งกองเนี่ยผมไม่ได้ดึงบ่อยเลยนะครับเพราะผมเล่นเล่น sup สี่บ่อยกว่า sup ห้าเนาะก็เลยกลัว กลัวว่าจะกดไม่ได้อะดิ โอเคครับได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว stack creep อีกรอบได้นะครับ เออเช็คก็ไม่อยู่ละทิ้ง แอล ซี แห้งตายไปแล้วน่าจะไป stack creep นะผมว่าถ้าเป็นเออเช็คปกติแล้วนะ โอเคมายืนบล็อก ดึง creep นะ creep จะได้ เห็นหรอ ทำไมมาเคลียร์ creep กองนั้นนะ ไม่มีครับ โหตีแรงมากเลยครับลูน่า
The Dire glyph is now active.
ด้านบนก็กดดันยับเลย ไม่ไหวครับอีกฝั่ง ผมควรจะไปแก๊งกลางบ้างดีวะแต่รู้สึกว่าตอนนี้ ด้านล่างได้เปรียบเยอะเลยครับผมไม่อยากจะเสียโมเมนตัมไปนะให้ แอล ซี ไม่มีเงินไปเลย อันนี้ดึงเต็มกองได้นะครับเพราะว่าเรา stack creep ไปแล้วเนาะ
Sentry, sentry.
อืมเออเช็คอยู่กลางนะครับ ฝั่งนี้อยู่ไกลนะครับผมไปช่วยดีปะ ตอนนี้ลูน่าก็พยายามฟาร์มหลายกองแล้วครับเขาเคลียร์ creep ไปเลย โลภไปหน่อยนะลูน่า เดินเข้ามาลึกครับ แต่จังหวะอย่างนี้เราก็น่าจะไปเอา Wisdom Rune ได้เลย <laughs> โอ้ความสุขเหลือเกินกันได้ขโมย Wisdom Rune นะ เรียบร้อย โดนไปหนึ่งดอกโอเค ซ่อนไว้ก่อนนะครับ แล้ว warp ไปเลย โห น่าจะ warp กลางว่ะ น่าจะไปช่วยแก๊งได้นิดหน่อยนะ ไปเพื่อนใจเย็นใจเย็นเนี่ย ไม่ไหวอย่าฝืนเนี่ย ตัวเองฟาร์มมารวยแล้ว อย่าหาเรื่องให้จนอีก เกมนำนะครับสำหรับลูน่า ไม่จำเป็นต้องไปหาเรื่องตัวเองให้แพ้นะครับ โอเค ผมไปเช็ค stack ก่อนเนี่ยครับว่าฝั่ง stack ไว้เยอะหรือเปล่า แล้วก็ซื้อ sentry มาด้วยนะ จะได้ เอาไปปักเลนกลางนะครับ อุ๊อุ๊ใคร stack ใคร stack เฮ้ยหนุ่มใจเย็น กี่ stack เนี่ย สี่ชุดเลยครับ ถือว่าเยอะนะ อุ๊ rune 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 จับตายไปเลยครับ เสียดายนะที่เรามาตรงนี้ไม่ทัน ผมสงสัยอยู่พักนึงแล้วครับที่เจหายไปนะ แต่ว่ามัวแต่ติดกับเออเช็คอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็กลัวว่าตรงนี้จะมีวอร์ดครับ ก็เลยต้องใช้ courier เช็คก่อนนะเมื่อกี้ จะเอาใครอะจะเอาซีเหรอ เลือกตัวเดี๋ยวที่ให้มึงเดินขึ้นเดินลง
Help me, help me.
ผมหมายถึงไวเปอร์นะครับ เขาเดินขึ้นเดินลงไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิต
Fixer, fixer.
Hey, hey, can I have it?
I have dust, I have dust.
Hey, Rubik, return it.
<laughs>
Go bot, go bot, bot, bot.
โอเค แอล ซี น่าจะไม่รู้ตัวนะครับ ไอ้ที่นี่มันมึนๆหน่อย
Hey.
ตี trade Blade Mail จังๆเลย รับทุกดอกอ่ะ จริงๆปล่อยปล่อยก็ได้นะเมื่อกี้เพราะว่ายังไง แอล ซี มันหนีไม่รอดอยู่แล้วมีสองผมคอยกิมนะ ค่อยตีก็ได้ครับ
Standing back stand.
ใบไปเลยนะ เอา damage ไปเลยครับ เดี๋ยวจะใช้เวลานานเกินนะ ก็สามวิ wait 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 five second five second three second two อันนี้ vision
Kill him, kill him, kill him. Nice.
สวยครับ ต้องเอา tower กลางให้ได้แล้วตอนนี้ เพราะว่าใช้เวลานานมากเลย tower กลางยังไม่ไปดิ อีกฝั่งก็ขยันกันนะ
Have fortified their structures against attack. The enemy's middle tower has been destroyed.
Force Staff อ่ะ เอาจริงผมว่าไม่จำเป็นนะ Force Staff ตานี้ มันแก้ เอ็น พี ได้ก็จริงแหละ แต่ว่าทำไมต้องแก้ วะ
Kill him, kill him.
Nice. อ้าวเจอครับ ดูมได้ดูมไปเลยนะ ถ้าเก็บคิวไปเลย โอเค ไม่ใช้ ไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร รูบิกมาเสริมนั้น น่าจะไม่มีปัญหาครับ ตรงนี้มี vision
I coming, I, I'm moving, I'm moving.
Come come just come.
I saw
Viper Viper you can catch him.
from miles away.
Come, I come.
น่าจะตายแล้ว โอ้โหตายยากตายเย็นยังไงลูกพี่นะ โอ้โหยังมีอีกก๊อกโอเค
What rescue me?
โหถ้ามีบิงนะ บิงกิมได้นะครับถ้ามีบิงดูมไล่ไปยังไง เออดูมไปเลย ไปก๊อปอะไร skill เข้ามาแล้วนะ โดนใบเชี่ยใบได้ผลจริงว่ะใบของไวเปอร์ อีกฝั่งโดนหลายรอบแล้วใบแล้วตายใบแล้วตายตลอดเลย สองศูนย์สิบสองอ่ะ Disruptor เชี่ยอย่างเอาเลย ไม่ต้องเล่นเก่งแม่งก็แบบตัวแม่งโหดอ่ะเนี่ย เล่นตัว meta จะดีอย่างเงี้ยครับ มีแต้มต่ออ่ะอืม โอเคได้ blink แล้วได้ blink แล้ว ผมชอบสไตล์เล่น blink มากกว่านะถ้าเล่น Disruptor แต่อย่าไปยึดติดเยอะนะถ้า เอ่อปรับได้ก็ปรับนะบางตาไอเทมบางชิ้นก็สำคัญนะ หาเรื่องตายเราอะนะ อยู่ดีไม่ว่าดี easy ว่ะเออให้มัน easy จริงแล้วกันฮะตอนขึ้นบ้านตอนขึ้นอะไรฮะ โดน แอล ซี หวดหน้าตายโหงอีก เค แอล ซี bro ไม่ได้ดูนะครับเมื่อกี้ ผมดูเลนบนอยู่เนี่ย มีดูมเหรอไม่มีดูม ไม่มีดูมเล่นยาก โหย ไล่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 สี่วิสี่วิ go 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 get him โอเคให้ carry ฆ่าไปนะครับ เดี๋ยวมันจะโกรธอีกแค่ ต้อง balance อารมณ์ทีมเกมเหี้ยอะไรไม่รู้ โอเคเพื่อไอ้ฝั่งวอร์ดไม่วอร์ดเลยแต่บนเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าวอร์ดเลย เพราะว่าดูมเราโดนเจอนะพี่ เอ่อ up skill หรือ talent ก่อนเนี่ย talent เนี่ย talent นะชอบ talent มากกว่า กูพูดกับใครเนี่ย <laughs> คือบางทีแบบพูดพูดอยู่แล้วแบบเฮ้ยกูพูดคนเดียวนี่หว่าเนี่ย แอบมาวอร์ดไว้ข้างหลังนะครับเผื่ออีกฝั่งกันนะอู้ฝั่งนี้มีคน กันนะครับผมกันผมกลัว Earthshaker นะที่ผมอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยคือผมผมกลัว Earthshaker เว้ย ยังดีถ้ามาจริงไม่มาจริงนี่น่าจะเขินเลยครับ ป่วยละไอ้สัตว์ ช่วยไวเปอร์ก่อนครับ ของจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยต้องลงแล้วว่ะชนะแพ้ชนะไม่รู้ว่ะอยากมูช็อตนี้ <laughs> สวยครับพี่ชาย บิงออกก่อนครับเดี๋ยว เอ็น พี มันจะไอ้นี่นะอันติใส่เราเนาะโอเคน่าจะต้องถอยแล้วครับเล่นข้างนอกนานเกินแล้วมานาหมดเลือดหมดแล้วด้วย อืมของ ไอ้ชิ้นชิ้นนี้ดีนะบาวิฟเนี่ยไอ้แซ่เนี่ยแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยกด item ป่านะแล้วก็ขี้เกียจฝึกเลยด้วยแก่ละ อุ้ย เห็นนะครับถ้าอย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะมี vision นะ โอเคไม่มีคิดไปเองอีกฝั่งมันไม่บัก vision แล้ว อีกฝั่งมันยอมแล้ว มีนี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ดูเห็นผม ทางขวาเกิดเรื่องขึ้นนะครับไม่ได้เห็นอะไรเลย แอซีอยู่นี่ เชื่อพลังบิงอย่างเอาวะ สุดจริง สุดจัดชัดจริงครับ มันตอบสนองได้ทันทีว่ะการมีบิงเนี่ย ดูดิ
你行你行你上你上。
อ้าวจับได้ ตัวไหนตัวจริงอะตัวกลางตัวจริงนะ ตัวบ้าอะไรวะถือทั้งร่างปลอมถือทั้งร่างจริงใช่กูจะบ้า ผมยิ้มปิดตัวแล้วนะเมื่อกี้ สวยนะครับเก็บได้ตามเก็บได้ตลอดเลย วอร์ดไม่ได้ปักเลยเว้ย โดน แอล ซี ป่ะนะยืนอย่างเงี้ย หิวครับอันนี้เงินเงินอันนี้ก็เงิน เก็บหมด ผมไม่อยากอยู่แล้ว ขอไปตัดสโมกตัดอะไรก่อนดีกว่านะ ยืนนะครับ อาจจะตัดสโมกได้อาจจะตัด อะไรสักอย่างอีกฝั่งได้โอเค ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ เฮ้ยเออเช็คเออเช็ค ตัวสำคัญครับตัดเออเช็คได้คือสวยเลย มีคนอยู่ตรงนั้น เป็นใครไม่รู้ ตายก่อนเลยเว้ย ได้ปะ ดูไปเลยเออสวยได้สองตัวไฮกราวเลยทั้งนี้ เอ๊หรือผมงกไปหน่อยวะผมน่าจะจ่าย skill นะครับเมื่อกี้ เสียดายไง เจ้ากลางเหรอจะขึ้นกลางจริงเหรอเออไม่มีเออเช็คไม่มีเช็ค เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นโทษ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 
Dire structures are fortified.
มี ulti อยู่นะครับผม save ได้นะ สวยครับโหชุดเดียวตายเลยบีมดูหน้าแรงมากแรงมากเลย โอเคสิบวิที่ไม่มี Earthshaker ครับ ตรงนี้มี vision นะเพราะว่า creep เราโดน ulti เอ็น พี นะครับ
The enemy's middle tower can withstand no more. Dire structures are fortified.
ก็ไลค์
Lethal!
ยืนโซนไหมนะ
You destroyed the enemy enemy's middle barracks has fallen.
โอเคครับ เอ้ยทำไมไม่เจอวอร์ดเนี่ย เอโยวอร์ดมันอยู่ไหน
Your top tower is under attack.
เอา Tormentor ไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีนี่ ไม่มีอะไรนะ เลือดไว้เอา tower แต่ถ้ามันจะเอาก็เราก็ต้องเอาแหละ แต่เราพิมพ์ไปก่อนแล้วกันว่าเราไม่อยากได้ เอาอยู่ดี เอาก็ต้องเอา ต้องไปช่วยแชร์เลือดอีก Need more people, need more people, need five.
I come, I come.
จะตายเหี้ยดูเลือดกูดิแล้วกูจะเล่นต่อยังไงอะเล่นต่อไม่ได้เหี้ยไม่มีวิ่งไม่มีวิ่งตัดไอ้นี่ไปก่อนแล้ว ได้ damage นิดหน่อยอะสวยตายอยู่ดิ buyback ไม่ได้นะขาดอีกนิดเดียวเสียดายแต่น่าจะน่าจะชนะแล้วครับ โอเค ชนะชนะเอ็นเลยเลยเลยจะเอาไปลงแล้ว ลงวันนี้เลยดีเปล่าวะแต่เพิ่งลงเพิ่งลงเมดูไปวะดีใจดีใจได้ลงแล้วได้ลงแล้วเอ๊ะเดี๋ยวเลิกเลยเนี่ยฮะเล่นเล่น Dota ชนะแล้วมีความสุขแล้วครับก็ควรจะไปทำอย่างอื่นนะพอเล่นต่อเดี๋ยวแพ้ก็ Disruptor สรุปง่ายๆเลยครับว่าเก่งมาก โซนในเลนเนี่ยจะเห็นว่าหนึ่งดุมาก เลนตาเนี้ยต้องบอกว่าเจอ Earthshaker นะครับเลนเลยได้เปรียบมากแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเป็นฮีโร่ตัวอื่นน่ะก็กดเลนโหดได้ไม่เท่า Disruptor ครับ Disruptor เนี่ยอีกฝั่งมันเข้ามาลัด creep ไม่ได้เพราะเรามีกิมกิมอะ skill สองของเราอะดึงอีกฝั่งกลับมาครับทันทีที่ฝั่งเข้ามาตี creep เนี่ยยิ่งเป็นตัวตีใกล้แบบ แอล ซี นะตีปุ๊บเดินถอยออกมาถูกป่ะเรากิมเขากลับมาเหลือแค่เรากับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอะสองต่อหนึ่งไอ้เชี่ยเรียบร้อยเลยครับสู้ยากมากเลยหนึ่งก็ slow นานด้วยปรับมาใหม่เก่งมากๆเลยคิดว่า แอล ซี น่าจะทะเลาะกับ Earthshake ด้วยนะเพราะ Earthshake ปล่อยเลนไปเลยแต่นั่นแหละครับมันทะเลาะกันเพราะว่ามันเป็น Disruptor มากวนขนาดนี้ไง Disruptor ตัวโหดมากตัวโหดมากเพิ่งลงไกด์ไปด้วยครับถ้าใครสนใจ full guide เต็มๆเนี่ยไปดูก่อนหน้านี้ได้ที่ทำไว้ก็โหดมากแต่อันนี้เนี่ยดู rank สามัญชนเล่นกันครับไม่ได้เก่งกันมากนะแต่ละคน rank ไม่ได้เยอะมากครับแต่ว่าเขาเรียกอะไรพลังฮีโร่อะโหดโหดจัดเลยสาม สอง สามสิบสองครับ damage ไม่เยอะนะแต่ความปั่นป่วนที่ทำให้ฝั่งยืนใน teamfight ไม่ได้ Earthshake skill ไม่ได้ แอล ซี skill ไม่ได้ครับเดินเข้าเดินออกทำไม่ได้นะครับเพราะว่าทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยจะโดนกลิมอืมอืมมีอะไรอีกบ้าง ก็เซตที่ผมออกเนี่ยก็จะเป็นเซตนี้เนาะเป็นเซตสองแล้วกันเป็นเซต aggressive หน่อยผมชอบเซตนี้มากกว่าเซต support เยอะเลยครับแต่ไม่ได้หมายความว่าอีกอีกเซตนึงไม่เก่งนะอีกเซตหนึ่งก็เก่งเก่งมากเหมือนกัน แต่เซตนี้เนี่ยเขาเรียกอะไร ถ้าได้เกมนำแล้วก็ ใครที่ชอบเล่นแบบดูๆหน่อยอ่ะก็เซตนี้ก็ดีเห็นว่าว่าจะแบบเราทำอะไรง่ายทุกอย่างเลยครับเรา blink ไปกิมได้ blink ไป ulti เนี่ยเชื่อได้ได้ไปสองช็อตมั้งหรือช็อตนึงไม่รู้แต่รู้สึกว่าเท่ครับโอเคแล้วคุ้มแล้วในการเล่นฮีโร่ตัวนี้ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับน่าจะอยู่ใน replay หมดแล้วเนาะเมื่อกี้ประโยชน์ของ Disruptor และความเก่งของการออก blink ก่อนชิ้นแรกนะครับ เสียดายที่ตอนนี้ไม่ได้ไปถึง late game ที่ฝั่งมี บี เค บี เนาะผมได้ Aghanim มาเร็วด้วยครับก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะพูดตรงๆเลยว่า Aghanim ออกมาเร็วเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ ถ้าออกเป็น Glimmer ก็อาจจะดีนะครับ เนี่ยอีกฝั่งมันยังไม่มี บี เค บี ก็ใครชอบก็กดไลค์กด sub ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปกด Disruptor กันซะก่อนจะโดน nerf